สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดของสุบอนพี่น้องจ๋ามาค่ะ กินตำมาม่าค่ะพี่น้องจ๋า ตำมาม่าแล้วก็ตำมะม่วงจ้ะ แล้วก็มีทอดแม่งค่ะอันเนี้ยเปิดไส้นี่ เปิดโลดนี่ มากินน้ำแพรวาพี่น้องจ๋ามากินน้ำสองสาวแบบยับเข้าใกล้ๆติ ถ้าหน้าปกนี่อ้าวมันเห็นมันเห็นนั่นน่ะพี่น้องสร้าง มันสิบ่ค่อยชัดปานใดเด้อพี่น้อง ตำมาม่าค่ะพี่น้องจ๋าตำมาม่าแล้วก็ทอดอันนี้เอาสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อมากินน้ำสองสาวค่ะ สองพี่น้องเรา ลุยค่ะ ขอตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่เสียบบ่พี่น้องค่ะทางนั้นมันสะท้อนแสงค่ะ น้องสาวจะกินนั่นตำหมกม่วงพี่จะกินตำมาม่าเอาคอยจะกินทอดตั๊กแตนพี่น้อง น้ำกันสบายดีพี่น้องอยู่รอบมาค่ะ มากินตำมาม่าน้ำไอ้ น้ำเจ น้ำเจแก้วกับเจแวมเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บบ่ทันได้กินดอกคอยว่านี่แซ่บ ตำมาม่าพี่น้องจ๋า
สมบ่แบบ
ปกติมันต้องอันนั้นเด้พี่น้องปกติต้องมีน้ำซุปสดน้ำเนาะ
อืม
บางดาวเฮาน่ะ อืม
สมคักคือเขาจำ
อืม อืม สะใจพี่น้องเอ้ย สะใจดี แซ่บแซ่บพี่น้องมาเลย อืม
สมบ่แบบ ฮะ
อยู่ตะวันแซ่บ
เนาะ
สมอยู่ตะวันบะ สมหมูยอน้ำเนาะ ให้หมูยอได้ซื้อหมูยอใส่ตู้ไว้ ซื้อหมูยอแทงอะนะที่คนที่เขาตลาดจันทน์นะ
ที่กิจการตัวเองผสมอันนี้สม
อืม แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง
นี่น้ำซุปอันนี้เขาก็มีกระดื่มมาเอาเมียอืม
อืม
ก่อนจะมาใส่
ตะกะโตง ตะกะแตน อลังกะ แซ่บแซ่บ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ตันแซ่บบ้านเนี่ย ลุยค่ะ จวดจ้านะ ตักเตียนก็ แย่มันเนาะตักเตียนเตียนก็ตำ เอามา ตำมาม่าสูตรฟังดาวเลยพี่น้องจ๋า ตำมาม่าสูตรฟังดาว ออกแล้ว ของเป็นไงนะ ของหา ของหาไอ้ของหกของอย่างหกเนาะ
ไม่ด่วนทำไม
อืม
เรากินนุ่มทำไม
อืม ตามนี่ลูกสาวบ่มา บ๊ายบายจ้า ลูกสาวตอนนั้นยังมา สาวกระพอมันคนละเลยมั้ง
คู่มือเขาบอกอ่ะคอยคอยเอาดอกผู้เสียผู้สาว
อืม
เอาแต่ไม่ห่างลูก
แม่ได้ว่าเอ้าเรียกว่ามีผัวมาก่อนติเนาะจ้านั่นน่ะได้ลูกใหญ่แล้ววะ เอาความจริงผมบ่เชื่อมันหากี่ตัวพากันเชื่อเป็นแถว เอามาส่งตั๊กแตนมาจะบ่เห็นติ ว่าแซ่บเนาะเพิ่นว่า ไปบอกโรงพยาบาลมาจะกินยังอยู่ถุงหนึงว่ะ มื้อวานนี่ผู้ทั้งโดด
เอาตู้
อืมอันนี้เขาจับใหม่ๆเลยเนาะ จับใหม่ๆมาส่งด่วนน่ะ แล้วบางดีเดี๋ยวหัวนังเอาจนบ่ซูนแม่เนาะ
อืมครับ
เป็นยกมาหันใส่ของ หันใส่ของกินเนาะ
โอ้ย
ปวดปวดเนาะ อืม
เฮ็ดแบบ เอามันสิใส่ได้
ต้องกินตอนโอเค
แม่มันแบบเผ็ดของพี่เขา
อืมเฮ้ยไปตากแดดมันก็กรอบใส่กระปุกไว้
อืมแล้วเล็ดกว่ายังไงเวลาตาก
อืม ไปเล่นมาสิไปแบ่งให้ เอาแต่พริกแดงไปให้
อืม
เอาคือมันเอาไว้
เอาไปกินเองติ
อืม
ตัวนี้มันก็ตากแห้งบ่แห้งไปหน้าตากไว้ได้อยู่
อืม ตากใส่กระปุกไว้
เอาเสือเอาไปให้ยา แม่ยาแล้วบ่
พริกสดก็พริกดิบน่ะ มันเก็บไปในสวนเพิ่นมันมา
เออก็อยู่ในสวนนี้มันพี่แห้งก็ที่สวนก็คอยเก็บพากันเก็บตากแล้วก็เด็ดขวดตาก
อืม อย่างดีเลย คอยนั่นลืมก็จะมาคอยลืมมาอันนั้นหัวกะทิหอม ทั้งกระเทียมหอมเข้ามาให้
มีแต่นากันติบ่วะ
หอมเกลือง กระนั่นมานี่นะ
เออมีอยู่บ่
มือบ้านอย่างมันทิพ
มันเจ้าโอ้มันเสา
มีได้เว้ยตลาดนาเซเว่นเราจังได้ทิศทิศ
เสา พี่คือหมอ
อืมมือวันอาทิตย์ล่ะ
แม่นจะบ่
อืมอืมมันหกวัน
เออ มือวันอาทิตย์
ไปหาหาซื้ออันนั้นหน่อไม้มาแกง
อืมแกล้งเลยไปซื้อกันเมากันไปสามคนเลยอัดกันไป
ซื้อเฮ็ดน่ะมาใส่เฮ็ดหูหนูมาใส่มันโอ้ย
อืม
เครื่องเขาจะเอาไปใส่ไหนเนาะไปเจอกับตาเดียว
เอาไปในบุญยังซัก เสือซักไม่ให้มาแต่หันสามตัวเห็นติ ไปไปนั่นก็ตะกร้าอันนั้นไปจ้ะตะกร้าลัง
ได้
อันนั้นไปนั่นจักรยานผลได้ แล้วก็โยนน้องขี้ต้มมันคมไปโยนปึ้งน้องขี้ต้มแม่นของลูกไส้ลาเพิ่น
สะฝนสะฝน สะฝนฟันให้แม่โกะ
อืม
ว่าเขาว่านำเขาอันนั้นด่างทุ่งนั่นถ่ายบ่ไปด่างเขาว่าคันเด้เขาว่า
อืม ต้มหนาแน่สิถามหาติ
อืมแล้วสิถามหาที่ก็บ่เห็นมันเสียที่มาบ้านให้กัน
มาอยู่บ้านคือบ่เห็นใช่ป่ะอืมอืมแค่หมู
กรอบอยู่แซ่บ
อืม เกลียบดิเนาะ ถ้าให้ค่าโฆษณาเขาจะมาตั้งคู่กันด้วย ว่าอยากโฆษณาให้กับสปอนเซอร์มา คลิปมันกันสิให้สองสาวรีวิวให้
มาขอรีวิวเก็บ
คลิปสองอย่างดีเลยตอนนั้นดังเบิด ดังทั่วประเทศเลยว่าโอนใจเลย บ่นั่นมันละ ก็เห็นผู้ใดยอดวิวเลย
เขาเกียบนะเขาบอกว่า อ่า แล้วเมื่อซื้อมาถอด
เอาเตรียมนะ
อืม เกียบแต่ก็ถอดแบบว่าก็ถอดค่ายอยู่หลัง
อืมซื้อตลาดเซเว่นก็มีเซเว่นเออเราตัดก็มี
แม่ก็ซื้อแม่เขาถอดค่ายในร้านนี่คือจะมาเสียเสียหน่อยเนาะถอดมากินใหม่
เอาไปซื้อเป็นแผ่นเนี่ยมาเลย เป็นแผ่นสดมันน่ะแล้วก็มาทอดเอา
ๆเป็นถุงเป็นถุง
เป็นถุงกิโลนะในในโลตัสมันจะมีในโลตัสในเซเว่นก็บ่มีหรอก โลตัสอย่างเดียว
เสียบแล้วถอดบ่ต้องใส่อีหยังแบบว่า มีแต่พริกเผาเนาะแบบกินกับ
อืม
หมูก็มาแต่ว่าคือหาว่ามันหนวดเดี๋ยวบ่หาใส่
อืมกินโดก็ตำหุ่งแล้วอ๋อ
อืม โอ้ยเขาเมื่อบานก็สิเป็นหยังเงี้ยกันเขาว่าสิเมื่อบานซื้อมา
อืม
ถอดซื้อหนวดมันกิน
ไปทอด
ใช่ค่ะ
ทอดขายกันได้เงินจังวะ ทอดขายยามงานบุญเนาะซื้อไปงานมันคือสิได้ขายดีว่ะ มันหอดจวดลงเลยเนาะ มาเผื่อน้ำแน่มันใหญ่เลย ก็ถูกเข้าไปหลายๆพี่น้องเสียงปบปบปบเสียงแมว เสียงแมวใหญ่ <laughs> นั่งตุ๊บแบบนักกล้องเนาะ ถ้ากันมีอยู่เสร็จนี่
นี่ มาจากแบบ
นี่ไปซื้อมาใหม่ใหม่ แซ่บ นี่ไปซื้อมาใหม่กระป๋องกับมีว่าสิบอกคือบอกกระป๋องไปด้วย เจ็บเป็นหายดีตาซะแล้วเนาะ
อืม
เสียบได้ดึงก็สิจ้าตับแบบจะไม่แห้งเลยเนาะ
จีดังอีกเนี่ย
<laughs> ดังเนาะดังต้นที่ดังยังต้องจามนึกไอ้สิว่า เรื่องของตลาดอันสามหรือไป
เขาบอกว่าไม่อยากมีอ่ะ
อืม แซ่บมันไม่กินแซ่บ
ทีนี้เสียงเออ
อืมมื้อหน้าเส้นกระเปียกกันเดียก็ตำได้คือกัน
โอ้ย
ตำเส้นเล็ก
โอ้ย เส้นเปียกในตู้เฮาน่ะ
เสียวนะ
เออ
อืม
มาตำใส่กับเส้นเด็กก็ได้
แล้วขอเซเว่นซื้ออันนั้นน่ะกระเทียมเจียวมา
อืม
มาห้อยน่ะ อย่างยังสวบสองวันเฮาก็กินแต่ของมีในเฮือนเฮานี่ซื้อผักกาดขาวมาพร้อมเนาะ
ประกาศขาวบ่ปลูกของป่า
ไปมื้อแลงแล้ว ตลาดไปแดงๆก็ได้ไปจักสี่โมงกว่าเอาไปตอนนี้บ่ไหวดอกแดดตาย
อู้ เขามาก็จะแบบหนาจนอันเนื้อแบบ
แม่ไปปิดแอร์ก่อนไปดอกไป ไปปิดแอร์ไปเด้อปิดแอร์ไปซื้อ ปิดเป็นอยู่แต่ว่า
เห็นอยู่
อืมเอาไปปิดเขาใกล้เด้ออย่าสิปิดไกลปิดเขาตรงน้ำเด้อมันจังสิดับ
เอาหุงแอร์ไปกิน
ปิดแอร์ก่อนเพราะมันมีบ้านสองห้องอยู่ ไปปิดแอร์ห้องแปดไปน้ำเด้อ ห้องแปดเย็นเจี๊ยบเขาเปิดไว้อยู่หั่น
ห้องหกกันแต่ห้องหายังเย็นกว่า
อืม ห้องหามันเย็นอยู่เดียวห้องหาเย็นเจี๊ยบเลยเด้อ
เย็น
เย็นจนกลางคืนตอนช่วงอันนั้นน่ะส่วนหน้าหนาวน่ะเป็นน้ำแข็งเกาะติดอยู่ เกาะอยู่หน้าต่าง
พี่เนี่ยอยู่รีสอร์ทเหรอ
อืมเป็นห้องห้อง ห้องหกกับห้องแปด เอาว่างว่างก่อนเอาบัดดีพี่น้องค่ะ เอาจากพี่น้องจากคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ